พ่อพาไป อืมหอมชา ไปไปเดี๋ยวพ่อพาไปอึก่อน นู้นดีกว่ามา ผ่อนใจจังภาพอะ คอยคอย คอย มา ไปเออให้เรียบร้อย ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับพอดีมีคนโทรเข้ามาครับเมื่อกี้นี้ พอดีมีคนโทรเข้ามาก็เลย กดไลค์ใหม่ เร็วเออเร็ว เดี๋ยวพาไปเที่ยวดูโซนสัตว์เลี้ยง เอาเออเร็วๆเข้า เช้านี้ยังไม่ได้อึเลยนะ ฮะไม่อึไง อืมสวัสดีตอนเช้าครับแม่ตะวัน <laughs> อึนอกสถานที่อะ มาตลาดนัดครับแม่ตะวัน ใช่ต้องอึเร็วๆเข้า โอ้ฉี่นานมาก มันกระโดดขึ้นรถก่อนไงเลยไม่ได้พามอึ ขึ้นรถแล้วก็ไม่ยอมลงด้วย เดี๋ยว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  พกถุงไว้ก่อน กันอึกลางทาง <laughs> มา พาหมาออกสถานที่ก็ <laughs> พกถุงด้วยนะครับ มันอึเราจะได้เก็บ สวัสดีครับแม่มุก อันอยาก <laughs> นายแบบ เร็วเร็วเร็วชิเออเอ้ยไปนู้นกันได้ไหมอุ้ย เตะเหล็กเลย เอาฝั่งนี้มา เอาหินเจียมาเปลี่ยนครับพอดีว่า หินเจียมันพังครับ วานตัดได้สองทีเองพังเลยหินเจีย โอ้โหย โอ้ย คุณพระช่วย มางี้ ลงน้ำเลยนี่วะ โอ้ย เดี๋ยว อืมกลัวไม่ได้ไปครับแม่ พาแก๊ปมารับของที่ตลาด เอาเออเร็วๆเข้านี่ มางี้ อืมมา เร็ว รีบเออเข้า อืม เอาไงแก๊ป เร็วๆเข้าแก๊ป แก๊ปไม่อือเนี่ยอึหักในเลยนะ ฮะ พาเดินอึหักในเลยนะ <laughs> แปลกที่อึไม่ออกอะแม่ <laughs> แม่ แม่ติ๊กบอกตลาดจะวายผู้ชายจะหมด <laughs> ใช่บังคับมาเที่ยวเนี่ย ใช่ครับแม่เดือนคงแปลกที่ครับ อ่าไปงั้นก็ไม่ต้องอึแล้ว ฮะไม่ต้องมองไม่ต้องชะเง้อมองหรอกไป งั้นก็เดินมาทั้งอย่างเงี้ยแหละ ไม่กลัวหรอกมีถุงวะพกถุงแล้ว <laughs> เก็บถุงมาแล้ว เออได้เต็มที่ เงี้ย เร็ว แม่ติ๊กจะดูผู้ชาย <laughs> เดี๋ยวตลาดวายก่อนดูดูถ้าดูดูพลทหารไปก่อนได้ไหมแม่ อ๋อนี่ขาย อ่าขายแพงไหมครับเนี่ย
ต้องโทรไป
อ๋อต้องโทรไปเหรอครับ
ไม่ใช่กับผม
อ๋อครับ
น่าจะแสนฝ่า
อืมน่าจะประมาณนะครับ
สวยนะสภาพดี
ครับ
อ๋อเปิดดูได้
อ๋อเปิดดูได้ด้วย
ดูดู สวยมาก
อันไม่ใช่รถเราขึ้นไม่ได้ไอ้ห่านี่
น่าจะแสนฝ่าเซียวี แต่ไม่รู้มันใช้น้ำมันเลยนะ ถ้าเป็น ซี อาร์ วี มีดีเซลนะไม่มี
ไม่มี
แล้วมีเบนซินเลยนะ
ครับ มาแล้ว ครับแต่ตะกร้ออยู่ไม่เป็นไรครับ อืม เดี๋ยวนะขอรบธงชาติก่อนลูก ยืนนิ่งเลย โอ้แป๊บๆสองโมงครับ <laughs> ไม่ดีมากเอาไว้รอบหน้าค่อยใส่ <laughs> แม่ตะวันกันนะ ใช่แม่ยืนตรงเลยดูเลยนิ่ง <laughs> ไป ไหนล้อข้างป่าไปได้เผื่อชิเผื่อเออ อืม นึกว่า <laughs> เออเขาปลูกต้น ต้นนี้ห่างกันนี้ก็กำลังดีนะ ได้ร่มด้วย เอาหันกลับผิด เนี่ย ต้นมะขาม ปลูกเป็นรั้วเลย ตอนนี้ก็ดีเหมือนกัน ครับแม่โสพิมพ์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมเดี๋ยว เด็กหญิงอรชรอ้อนแอน อืม เดี๋ยวพกตังค์ด้วย แกต้องพกตังค์ด้วย เอาไปยี่สิบบาท เผื่อเผื่ออยากจะซื้ออะไรกินนะ เผื่อหลงทางกัน เผื่อแก๊ปหลงทางจะได้มีตังค์กลับบ้าน <laughs> ไปแก๊ป มาเงี้ย <laughs> มา ผู้ชายครับ <laughs> ครับขอบคุณครับ
อายุกี่เดือนแล้วเนี่ย
สองปีแล้วครับมันฉีดไม่ตรงมือเลยครับ <laughs> ดู
กลัวดิ
ไม่ต้องกลัว
อยากได้ทอง
ทั้งจังหวัด นะครับ เอาจังหวัดนครสวรรค์เขียวชอุ่มทั้งจังหวัดนะครับ จังหวัดอื่นเขาผ่านไปผ่านมาเขามาเห็นเข้า
เมื่อ เมื่อกี้เมื่อกี้พวกบอกอยากได้ทอง
ก็ทำตามตอนนี้ประเทศไทยทั้งประเทศนะฮะ เขียวชอุ่ม
ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้
แล้วก็ ลมฟ้าอากาศจะได้ดีขึ้นนะครับถึงเวลาหน้าฝนฝนก็ตกต้องตามฤดูกาลนะครับ หน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาว มันจะได้เป็นฤดูกาลของมันนะครับ
ครับผมระวังอยู่ครับเด็กเล็ก
ตลาดต้นไม้ นะครับก็จะสอดแทรกไปด้วย ปลาสวยงามนะครับ
ดูได้จากโบ <laughs> ดูได้จากโบดู <laughs> เราใส่ตะกร้อครอบปากมามันมันช่วยลด การกลัวได้เยอะนะครับของคน จากที่สังเกตนะ
นะครับ เลือกซื้อ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมพาโทนี่มาเดินอ่ะ
แล้วก็น้องหมาน้องแมว
เขาจะเดินแหวกเลยนะครับเขาจะไม่เดินใกล้มา
น้องหมาน้องแมว
อันนี้เขาเห็นใส่ตะกร้อครอบปากเลยเขา
ก็มีหลากหลายพันธุ์เช่นกันนะครับ
เลยเดินใกล้ได้
รวมทั้ง ปลาปล่อยนะครับ ปลาปล่อย นะครับมีปลา มีหมา มีแมวก็ต้องมีอาหารปลาอาหารน้องหมาน้องแมวด้วยนะครับในโซนนี้ ครบวงจรนะครับ
พ่อ
โอ้ยมัน
แล้วก็มาทาง
มีติดโบด้วยเหรอเนี่ย
ด้านหลังห้องน้ำ
ครับ
เลียด
นะครับผ่านร้านสบู่สิงโสภา
ติดโบด้วยเหรอ
นะครับ สวยโดยไม่ง้อคุณป้านะครับ
แม่ไปไหนอ่ะ
ก็สบู่สิงโสภา นะครับแล้วก็มีอีกหลายหลายอย่าง
แม่สวัสดีครับ
อ้าว
นะครับที่ร้านเขามี
อ้าวเฮ้ยใจแอน
นะครับแล้วก็ร้านนี้
แม่ ใจแอนโอ้โหส่งของยังเนี่ย
รับซื้อขาย กันทางออนไลน์ด้วย นะครับก็ขอเชิญนะครับ
ใจแอน ไม่ฟังไม่ฟัง
คนสู้ชีวิตนะครับ
ใจแอนส่งของยังลูก
เขาเริ่มต้นมานี่
หนูส่งของยัง โอ้โห
เรามองเห็น
สุดสวยเลยเหรอเนี่ย
นะครับเขาเริ่มต้นมานี่จากไม่มีอะไรเลยนี่สบู่สิงโสภา
อ๋อฮะไม่ได้แล้ว
ใส่สร้อยเลยครับ
นะฮะ คน
จะเอาอะไรส่งไหม
สู้ชีวิต
จะอะไรส่งไหมครับ
เอาอะไรส่งไหม
แก๊ปมาแล้วแก๊ปมารับแล้ว
แก๊ปมารับแล้ว
เดี๋ยวนี้ มีเป็นสิบ
ไปส่งร้านไหนแม่
เขานะครับ
ใจแอนเอาส่งร้านไหนใจแอนอ่ะ
แล้วก็หาค้าขายกันทาง
ใจแอนเอาส่งร้านไหน
ออนไลน์นะครับ
ฮะใจแอนส่งร้านไหน
ใช่ครับแม่อาจารย์ครับ
ขอให้เร็วนะครับ
แล้วไม่ยอมเข้าไปกินนะแม่ทำราดหน้าเยอะแยะ
ออกมาทาง ด้านซอย
โอ้
นะครับซอยหลังห้องน้ำนะครับด้านซอยเซเว่นหลังกอง
อิ่มแล้วแม่ วันนั้น วันนั้นยุ่งยุ่งด้วย
ครับซอยนี้ก็มีดี
ขวบเนี่ย พอเห็นยัง
พอเห็นแล้วครับ
ซื้อข้าวซื้อของ
เขาขายของอยู่
นะครับ
โอเคแม่หนูไปเดินโซนสัตว์
เออ
ปากซอยหลังห้องน้ำมาก็เจอร้านแว่นตาทีละคนขนาดแว่นแต่เลย
เลี้ยงอ่ะ อืม
มันเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยฮะ
อ่า
ที่บ้านที่บ้านก็เป็นตัวเมีย
จับได้ไหม
นะครับจับได้ครับ
ขอจับหน่อยนะ
ครับ
ที่บ้านลายเสือ
ชื่ออะไรเนี่ย
มาชื่อใจแอนครับ
ใจแอน
แต่ที่บ้านมันเป็นบูลลี่นะ
อ๋อบูลลี่เหรอครับ
เออโอ้โห
อัน
มันกัดลูกมันจะตายคาปากเลย
ดุไหมเนี่ย
<laughs> ก็ไม่ดุครับจะจับได้อยู่เนี่ย
หนูเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยฮะ
ผู้ชายเลย
บอกอย่าให้ไปเจอมะนาวหูมะนาวทำหมันด้วยเนาะ
มีกระเป๋าด้วยว่ะ
นะครับ
ตัวใหญ่เท่านี้เลย
มีกระเป๋าด้วยว่ะ
อืม
ลูกสาวไปหาลูกสาวไหม
<laughs>
ฮะ บ้านตัวใหญ่ตัว แน่หนูดูแน่แน่ในที่บ้านเนี่ย เมื่อวานไปเล่นกับหมาที่นู่นหน่อยนะ
ครับ
มันได้กินโอ้โห เดี๋ยว ตายไปสองตัวแล้วของพี่อ่ะ
เหรอครับ
เนี่ย ลูกนี่ลูกมันเนี่ยตายนี่เหรอแม่มัน
อ๋อ ครับ
แม่
อืมน่ารักครับ
เนี่ยตายหมดแล้วเนี่ยตอนนี้เหลือไอ้มะนาวตัวเดียวเดี๋ยวให้ดูไอ้นี่ก็ตายมะขามเดี๋ยวพี่จะให้ดูมะนาว
อ๋อ
มะนาวคนสวย เหลือตัวเดียวตอนเนี้ยเนี่ยมัน
<laughs> ใส่เสื้อเหมือนกันด้วย
แน่ค่ะ เนี่ยมะนาว
อืม
ตัวเบ้อเร่อใช่
ตัวเบ้อเร่อเลยครับอ้วนตับเลย
อ้วนทำหมันไง
อ๋อครับ
ทำหมันให้มัน แต่ที่บ้านมันเป็นลายเสือเนี่ย
ครับ
อืมไปหามะนาวไหม
<laughs>
โอ้สงสารพอตอนร้อนนะต้องเปิดแอร์ให้มันนะ
ครับ
อืม เมื่อวานไปเล่นที่บ้านแม่กลับไปมันโมโหใหญ่เลย มันได้กลิ่นอะเนาะ
<laughs> ครับ
อ๋อ เอากลับไปถึงบ้านต้องเอาถอดออกเท่านั้น
ถอดออกครับถอดออก
เนาะโคตรสงสารมัน แต่ที่บ้านเลี้ยงแบบปล่อยอย่างนั้นเลยนะแต่ห้ามออกพี่ตำรวจบอกอย่าให้ปล่อยออกมานะของเขามีบางแก้วไง
อืม ครับ
ก็กลัวมันกัด
ครับ
แต่พวกนี้งับอย่างนี้เลยนะ ดึงไม่ออกเลยนะ
ครับ
<laughs> ถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยฮะ
<laughs>
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
เป็นผู้ชายครับ <laughs>
นอนนอน ที่บ้านตอนนี้ก็เดี๋ยวพี่ให้ดูว่า มันจะนอนโซฟาตลอด
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ดูกล้อง พอมาเช้ามันนอนโซฟาพี่มาขายของไง ต้องติดกล้องดูมันนะ โอ้รถพี่นะข้างหน้านั้นหมดเลยนะตรงไฟสปอร์ตอะ
<laughs> ครับ
เนี่ยยังนอนอยู่เลยเนี่ย
อ๋อครับ
เขาจะโซฟาที่ประจำเขา
อ๋อที่ประจำเขา
เนี่ยถ้าเขานอนนะคนนอนไม่ได้เลยนะเนี่ย
อ๋อ
โอ้ยตื่นสายมากเลยเนี่ย
<laughs>
ติดกล้องดูเขาไง เขาอยู่ข้างล่าง ถ้าเขานอนโซฟานะเราไม่มีสิทธิ์นอนเลยนะคนเนี่ย หรือว่าเรานั่งอยู่นะมันจะขึ้นไปดันเลยนะเอาตูดดันเราเลย
ครับ อ๋อ
แต่พวกนี้ฉลาด เวลาฟ้าแลบมาออกนะ <laughs> รู้เปล่า
ครับ
ฟ้าแลบอะ
<laughs>
อืม ยังนอนไม่ยอมตื่นเลยเนี่ย นอนจริงๆ แล้วผลไม้นะชอบทุกอย่าง
อ่าฮะ
ที่บ้านนะนะกินทุกอย่าง อย่าให้เห็นทุเรียนเชียว <laughs> วันนั้นเหลือลูกเดียวเม็ดเดียวแม่กินมั่งนะลูก
เหรอ <laughs> ชอบกินทุเรียนนะ
โอ้ทุกอย่างลิ้นจี่องุ่นได้หมด
อ๋อครับ
กินทุกอย่างผลไม้อ่ะ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมพามาเดินกันครับ
ค่ะ ดีแล้วมันได้ไม่เครียด
ครับมันไม่เครียดดีครับ
อ้าว แต่ที่บ้านไม่ไหวเอาไม่ไหวแน่ถ้าพาเดินอะ
อ๋อ แอนโดดน้ำไหม สวัสดีครับแม่ฟ้า
แต่งตัวสวยจังเลยว่ะ
<laughs>
อันนี้กัดน่าดูเนี่ยเนาะ
อันนี้อ่ะ แอนกินเอ็มร้อยเปล่า
พี่เอาสักสองขวดไหมยี่สิบบาท
ฮะ
แค่เราซื้อสักสองขวด
มันมันมาใส่ในนี้ไม่ได้เลย
ผู้หญิงเหรอพี่
ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวสาวไม่ได้
ชายไข่ชมพูด้วยเนี่ย
โอ้โหทำไมใส่โบด้วยอ่ะ
ใส่โบ
มันใส่ grab ไม่ได้เลยใส่กระเป๋า grab ไม่ได้เลย
มามามา ตัวผู้นะ
อ่ะ
พี่จ๋า add ไลน์ให้หนูหน่อยค่ะ
ฮะ
add ไลน์ให้หน่อย
ไลฟ์สดอยู่อ่ะ ครับ ไปไปโซนสัตว์เลี้ยงเขาจะเขาจะรู้จักไจแอนท์กันปะเนี่ย
นะครับสายบิน
ฮะแม่
สายเอเชีย สายบินนะครับ
ไหม
อยู่ในหลังคาใกล้ๆร้านใกล้ๆร้าน ร้าน มะพร้าวขูดนะครับ
เดินไปถึงร้านมันก่อน
นะครับตรงนั้นนะครับ อ่า หาซื้ออะไรก็หาไม่เจอมาถามมาบอกมาถามได้นะครับซื้อไก่อบโอ่งถ้าไก่อบโอ่งอยู่สายกลางนะครับไก่อบโอ่งปลาซาบะย่างอยู่สายกลางนะครับ อ่า หมูทอดอมตะอยู่สายกลาง
นำหน้าเลยครับ
มะม่วงน้ำปลาหวานบ้านเฮานะครับ ก็อยู่ใกล้ๆหมูทอดอมตะตรงต้นมะขามเตี้ย
อืม
นะครับ มะม่วง น้ำปลาหวานบ้านเฮานะครับรวมทั้ง กระท้อน ทรงเครื่องนะครับ เดี๋ยวกระท้อนทรงเครื่อง ปีนี้ท่านได้ทานกระท้อนกันแล้ว
มา มีเสื้อเหรอ เอาเอาเอา
แล้วก็ กระท้อนทรงเครื่องแล้วก็มีกระท้อนสด นะครับกระท้อน
แม่ว่าใจแอนไปไปโซนสัตว์เลี้ยงเขาจะจำใจแอนกันได้ไหม
จากสิ่งที่เกลือ
ฮะแม่
รสชาติจะเป็นอย่างไรครับต้อง
หมูทอดลูกชิ้น
ได้ยินแค่ได้ยินก็เปรี้ยวปากแล้วนะครับน้ำลายสอลองไปดูนะครับลองไปดู ของเขาอร่อยในสามโลกนะครับ พ่อค้าบอกว่าอร่อยที่สุดในสามโลกนะครับดูนะครับอร่อยแค่ไหน แล้วไปไปมาอีกนะอีกภาพก็ถามความเช่นกันนะครับ ร้านโอเลี้ยงปากขาว โอเลี้ยงปากขาวที่ก็มีโอเลี้ยงมีน้ำเก๊กฮวยแล้วก็กระชายน้ำจากดาวเป็น
พี่นี่แต่มันไม่รักกับใบหน้าเลย
<laughs> แม่มีอะไรส่งเปล่า <laughs> ไปดูไปดูไป
นะครับอยากจะทานต้มเลือดหมูอยากจะทานข้าวขาหมูตุ๋นยาจีนข้าวแกงปักใต้
วันนี้วันอาทิตย์ด้วยคนเยอะ
นะครับแล้วก็ ตรงไปในปากซอยก็จะมีอีกหลายๆอย่าง
เนี่ยปกติถ้าคนเขาเดินมาแบบเขาไม่ดูใช่ไหม พอเขาเห็นปุ๊บ
อยากจะซื้อปลาร้าสด
เจอตะกร้อเข้าปากเนี่ยเขาจะไม่ไม่หลบหมา
นะ ก็อยู่ในจอหน้าจอบริการ
แต่ถ้ายังพาโทนี่มาโทนี่
ถนนต้นที
เดินตลาดเนี่ย
นี่นะครับ
คนเขาไม่เห็นมันใส่ตะกร้อเข้าปากนี่ เขาก็โดดเลยนะ เขาก็โดดหลบเลยนะ แอนซื้อเสื้อผ้าเพิ่มไหมลูก
หาอะไร หาอะไรไม่เจอก็มาถามกองบริการได้นะครับ
ฮะ แอนซื้อเสื้อผ้าใส่เพิ่มไหมลูก
เดินให้ทั่วๆวันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับเดินให้ทั่วๆแล้วท่านจะได้อาหารที่ถูกปากท่านแล้วของฝากคนทางบ้านที่ถูกใจ
<laughs> ครับ
เก็บหมดหมดอาหารนี้ลองเข้าไปใน
เดี๋ยวให้แม่ไปก่อน
ด้าน
ไป
หมูนะครับด้านเขียงหมูหมูเนื้อไก่ปลาปลาน้ำจืดปลา
อ่าเรามาโซนสัตว์เลี้ยงกันละ
นะครับด้านเขียงหมูนะครับ อ่า สอดแทรกไปด้วยลอตเตอรี่นะครับลอตเตอรี่ก็เข้าแถว
อืม
จัดระเบียบแถวกันอยู่ตรงข้างเขียงหมู ตั้งแต่หัวเขียงหมูด้านตะวันออกนะครับตรงสามแยกนี้นะครับไปจนถึง
อืม จะดูน้องอ่ะ
ท้ายเขียงหมูด้านตะวันตก ถนนเข้าของโชว์รูมด้วยนะ
ครับ
ขอถ่ายรูป
ครับ
<laughs> ถ่ายรูปอ่ะครับครับครับ
หน่อย
ก็
ผสมพันธุ์ได้ยังเนี่ย
ไปเลือกไปชมดูนะครับ
อ๋อผสมได้แล้วครับ
จากเสร็จจากหมู
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
นะครับ
แบรนด์ด็อกครับ
ก็เข้าโน่นเลยนะครับตลาดของเก่า
ไหม
นะครับ
ฮะ
ดูไหม
ตลาดของเก่าก็มีของ
ก็
เอา
เก่า
ไม่ดูอะครับมันอยู่ที่คน
เรื่อง
ท่านก็เลือกซื้อชื่อมันของเก่านะครับ
เลี้ยงครับ
โอ้รอยรอยรอย
ของเก่านี่ก็ต้องมือ
อ่ะ
รอยท้องเป็นแผล
สอง มือสามมือสี่มือห้า
เอา
ไปจนถึงมือสิบ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ เอา
อ่า
เอาเอาแขนใส่ก่อนเอาแขนใส่ก่อน
ไปเลือกเอานะครับ
มือจับตรงนี้
อ่าต้องเก่งด้วยนะครับซื้อของเก่าท่านต้องเก่ง
จับตรงนี้จับตรงนี้ อ่าจับปมไว้โอเคเอามือโทรศัพท์มา
อ่า
อ่ะแป๊บนึงเปิดไปโอ้ยถ่ายรูปให้หน่อย
ถ้าเก่งแล้วท่านจะได้ของดีแบบชุดรวมนะครับ
อ่านั่งวันดีด้วย อะไรจ๊ะดูได้นะจ๊ะ
ตลาดของเก่าก็มี ของเก่าประเภทไฟฟ้า
แผลผู้หญิงอะไรผู้ชายอะไรคาดโบ
หลายๆประเภทนะครับ
แหม
รวมทั้งพระเก่าพระเครื่อง
ดูไปหน่อยอันนี้พุดเดิ้ลผสมค่ะ
นะครับ เก่าใหม่ไม่รู้เกิดไม่ทัน ไม่ได้ดูเขาทำนะครับท่านก็พิจารณาเอาใช้ความ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สามารถเฉพาะตัวเอานะครับ
อ่า
ไม่มีลูกมันขายเหรอ
เรื่องพระเครื่อง
น้องจะกินฉันเนี่ยตัวเองกับ
นะครับ
นี่ครับ
ฉันอีก
ไปพิจารณากันเอา
แอนหันดีๆลูก
ได้พระเครื่องเสร็จแล้ว
อ่า
มีร้านขายกรอบพระ
แรงไม่มีจูงอะ
อยู่ กลางๆนะครับ
แบนด็อกครับ
สองสามร้านท่านก็
ว่าผสม
เอาพระเครื่องที่ท่านเช่ามาไปใส่กรอบหุ้มคอได้เลยนะครับ
ครับ <laughs>
ร้านขายกรอบพระ ก็มีสองสามร้านนะครับท่านไปดูเอานะครับ
ช่วงพบปะประชาชน
แล้วก็ต่อจากพระเครื่องไปก็มีเฟอร์นิเจอร์นะครับเฟอร์นิเจอร์ไม้สัก แล้วก็ร้านรถทำกุญแจกุญแจบ้านกุญแจรถหาย
อืม
ก็ไปทำที่ตลาดของเก่าได้นะครับ รวมทั้งเลยไปนิดนึงนะครับ ของเก่ามีหลายๆอย่าง
จะหมดแล้วอ่ะ
เลยไปนิดนึงก็มีหลายๆอย่างให้เลือกนะครับไปจนถึงที่จอดรถมอเตอร์ไซค์
มีเช่าเช่าขายด้วย
ตลาดเรา กว้างนะครับกว้างย้อนขับมอเตอร์ไซค์วน เกือบกิโลครึ่งนะ หาซื้อข้าวซื้อของกัน ตามสบายนะครับ
ไอ้กรงเล็ก
แม้